จากหลังไทยค่ะเตือนเศร้ามากกำลังจะไปทําง,งานพี่น้องกอบบรวูวาสกินนี่อย่างเนาะค่ะมีปลาสมอยู่ในตู้เย็นโอ้กคปลาสมทำโฟลเดอร์ชั้นอันชั้นทอดปลาสมในโบว่าใช่เพราะไงก็ว่า,ยา,ยวาดมดม,ดม,ด,มดมเบื้องบ <c oughs> นเฮ็ดหน้าตัางนุ่มตายยังวะแล้วก็บอกว่าเออทอดโลดว่าท่าน กินสมดีขนาดเด้พี่น้องเจ้าของร้านไทยเฮ็ดจ้ะแล้วไปเห็ดย่างเหรออีกเรึ่งชั่วโมงรดมาก <c oughs> อดผสมกินก็ <c oughs> สุกไทยพี่น้อง กินกันพี่น้องบ่ามีพริกสดเลยพ่อกินด้วยจ้ะ Paso un par de พี่สดมีพริกสดนั่นเนี่ยเลิศเลยพี่น้อง ต้องถอดป่าประสุกถึงพี่น้องข้างในมันนะมันดำแล้วนะถอดใส่ไข่เป็นสิละเรื่าถอดไฟแห้งไปไฟก็บ่แห้งนะข้างนอกมันดำเลยข้างในประสุกอ้ เดี๋ยวไปกินกับคุณลับแดงน่าตื่ที่ทํางานละพี่น้องจะสิบโมงแล้วอากาศก็เย็นๆขึ้นก่แล้วค่ะทางยางบางอย่างดอกเพราะว่าเขาเอาหินมาโลยไปเห็นงานร้านขายของกันสามเมืออากาศกับน้ำหมูกไหลเยอะได้อากาศนะหนากับแดงแดงเยอะแต่กับว่าไข่หนาวซ้ำแต่บรรยากาศท้องฟ้ามืดคึ้นๆจ้ะเหมือนคึ้นฟ้าคึ้นฝนบ้านเท่านั้นแหละพี่น้อง แต่วายูนีนี้มันคือหิมาปีนี้ปีสุดท้ายเออโมเมนต์ปีสุดท้ายปีสุดท้ายที่ช่วงทดลองทดลองอยู่นอร์เวย์นะคะเบิร์ตปีนี้ไปอีน่งก็จะได้วีซ่าถาวรแล้วพี่น้องวีซ่าถาวรก็คือเขาสามารถอยู่นอร์เวย์ได้ไปตลอดถึงแม้ว่าจะเลิกกับสามีก็ตามนะคะเทาก็สามารถอยู่นอร์เวย์ได้ขนว่าเขามีงานเห็ดนะ มีงานประจำเพจมีรายได้แต่ว่าไอ้ค้าว่าวิสาถาวรนี่บอมันว่าเฮาจะบตองตอเลยนะเฮาตองตอเฮาตองตอวิสาทุกสองปีค่ะเนาะค่ะก็เหมือนคนเหมือนเหมือนคนตังดาวเหมือนคนตังดาวมาอยู่ประเทศไทยนั่นแหละพี่น้องแล้วก็ถือบัตรสีชมพูนั่นแหละเขาก็ตองตอทุกสองปีเนาะค่ะเฮ็ดงานเก็บเงินเพื่อต่อบัตรแต่ว่าต่อบัตรอยู่เมืองไทยมันกับแห้งอยู่ต่ออยู่ต่ออยู่นี่นี่กับบรูลว่าเท่าไหร่เนาะค่ะ ก็คงมาถึงหมืนห่นดอกพี่น้องคิดว่านะไปขาเห็ุงานกันจ้ะอยนร้านแหละพี่น้องมันนีนั่น,นก็มาเหตุงานสบายสบายลูกค้าบ่คอยมีจะ้ะ้างเงียบพี่น้องค่ะวันพระฤหัสช่วงนี้นี่ช่วงเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองนี่ลูกค้างเงียบมากพี่น้องจะมีคนกันนุ่นละวันวันพุธเอ้ยวันศุกร์วันศุกร์ก,กับวันเส,สาร์จ้ะ มากับมาเลี้ยงของเลี้ยงมะมาียคือกเก่าจ้ะพี่น้องคะเห็นปะเมื่อเช้านี่ลูกค้ามาซื้อของแลลูกค้าลืมของเอาไว้พี่น้องเนี่ยลูกค้ามาซื้อของลูกค้าไปซื้อของอยู่เมน,น,นี่จ้ะอยู่อ่าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เข่าเขามาซื้อของอยู่ร้านนี่แล้วก็ลืมจ้ะพี่น้องคะเพื่อนค่ะโอ้ยกะพูดโตยังดูหน่ะว่าลืมของซื้อซืบไปหนึ่งร้อยสี่สิบสองคนจ้ะมี่สมมี่ยังสงสัยนั่งเสียแล้วกลับบ้านานมะั้งนี่มีสมมีแอปเปิ้ลพี่น้อง ตั้งแต่สาวเด้เนี่ยตอนนี้ก็บ,บายสอง,งล้วจ้ะบรรยากาศอยุโรปนมือนี้เนาะคะเนาะเงียบมากจากข้างนอกเงียบมากมากพี่น้าางองเพื่อนสวัสีว่มีคนเลยค่ะเห็นมาช่วงเดือนมกราเดือนกรุงค่านี่กออ็มดเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็เทศกาลปีใหม่ที่เข้าสื่อของสื่อของแมนบาร์เลยมันจะมีอ่า ของขลดราคาเยอะพี่น้องคะยี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล้านร้านสภาลดทุกร้านจ้ะพี่น้องคะเดี๋ยวคนเขาก็ใส่ใจเงื่อนกันเบิดแล้วเนาะค่ะเงียบมากพี่น้องมีบายซองเลยโคตรเงียบเลยบรรยากาศอยู่ร้านนิ่งกันค่ะเนาะไว้ลาน้านนิ่งกันว่าสั่น้านร้านที่น่าฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะขนมขนมมีเบิร์ตยูริชแนลพี่น้องข้างๆเป็นร้านอ่า ขายอุปกรณ์สั์เลียงจ้ะเงียบมากใกล้ได้เวลาเลิกงานแล้วพี่น้องไปถิ่งขยะกันค่ะประมาณหกโมงเคิงนอ้นั่งจะเอาขยะออกไปถิง่งนะจ้ะไปถิ่งลังอ่าดัลังหางแล้วพี่น้องโอ้ยลูกค้าเงียบพักมาเนี่ยเงียบมาก ยางกับขยะไปทิ้งกันแต่เก็บขยะไปทิ้ง้างหลังยางน้างหลังในห้องหอมด้วย่นอะค่ะหอมน้ำยาทำความสะอาดนะของยูฮามนี่แหละหอมมากเลยน้ายาฟูผื้นแล้ก็จะเปิดประตูจะต้องทิ้งขยะต้องแยกประเภทขยะเนาะค่ะเดี๋ยวนางเอาขยะอันเอาขยะไปทิ้งกอนแล้วก็จังมาทิ้ง ทิ้งกระดาษแล้วก็พลาสติกโอ้ยหนาวค้ยแม่คอยหนาวเหมือตึ๊บแล้วข้างนอกตอนนี้ก็หกโมงกว่า ยา,ายไม่เคยายดกมนันดูขาไม่เคยมี <c oughs> มันนีพอ่อยาย่มาหับถิงเสร็จแล้วก็ต้องปิดฟ้าให้เรียบร้อยอย่าเปิดทิมไว้เนะจอะจาีดยวหิมะตกใส่แล้วกไปอีกประต,ตูหนึ่งไปยังผู้ใดเอาผ้าเหล็ดเอาผ้าเล็ดมาไว้คือพวกเก็บให้มันดีๆวะ เก,ก้กค่ะคนใชมาถิ่มขยะได้เนี่ยพอเหรียญมาไหวกันมาว่างแม่จะมีเพี่องกลังในพลาสติกก็จะแยกประเภทกันถิ่มเน้ะจ้ะเราจะใส่กระดาษล่างนี่เหตุงานที่เพิ่มชั่วโมงกับกาบาแ้วจ้า